สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับลุงวีบ้านไร่ริมบึงครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนน้ำปลาดุกกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเปลี่ยนน้ำปลาดุก วันนี้ ปลามันตัวใหญ่แล้ว น้ำมันเลยสกปรกเร็วก็เลยเปลี่ยนยังไม่ถึง7 วันเลยเปลี่ยนละเนี่ยเห็นมัน ดำก็เลยจะเปลี่ยนละ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับ ตามไปดูด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เปิดออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว นี่ตอนนี้ก็ แห้งไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับว่าปลาจะตัวใหญ่หรือยัง ยังไม่ถึง2 เดือนหรอก ปล่อยองค์แรกก่อนนะครับ นี่องค์ที่2ยังไม่ได้ปล่อยน้ำ เดี๋ยวเราองค์แรกเสร็จก่อนนะครับ เริ่มดิ้นกันละยุบยับยุบยับยุบยับ จะเป็นตันรู้ เดี๋ยวก็แย่รู้ซะหน่อย ลากผักตบละครับ ตันรู น้ำ เปลี่ยนน้ำเที่ยวนี้ไม่เอาผักตบออแล้วครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ละเปิดแต่น้ำเดี๋ยวก็เอาน้ำใหม่ใส่เลย <coughs> น้ำตันรูอีกละ ต้องมีผักตบตันรู ไม่ผักตบกระป๋าละ เอาหัวมาจุก ครับใกล้จะแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ ปลา42 วัน เลี้ยงมาได้42 วันแล้วนะครับ โอ่งละ150 ตัวนะครับ ดูแล้วก็ไม่แน่นเท่าไรก็เที่ยวหน้านะครับ เดี๋ยวจะลงทักโอ่งละ200 ครับทุกคนนี่มาดูปลา42วันครับ เล่นกันใหญ่เลยวันนี้เปลี่ยนน้ำให้ไม่ใหญ่ เห็นไหมครับใหญ่มาก ตัวใหญ่ก็ใหญ่นี่ตัวนี้ใหญ่มาก ตัวเล็กก็มีกินอาหารไม่ทันเพื่อนมั้ง ตัวใหญ่ ไอ้ครับทุกคนตัวใหญ่เท่าสวิงแล้วเนี่ยเห็นไหม สุดสวิงแล้วเนี่ย ครับทุกคนตอนนี้บ่อที่หนึ่งก็ปล่อยน้ำลงไปแล้วครับ หลังจาก เอาน้ำเก่าออกเสร็จก็ปล่อยน้ำใหม่เข้าไปเลย น้ำของเราก็สะดวกสบายใช้ โซลาร์เซลล์ดูดขึ้นมา จากบ่อธรรมชาตินะครับ ก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรในการเปลี่ยนนะครับ ก็จะสะดวกสบายสำหรับคนที่มีบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าจะใช้น้ำประปามันก็คงจะไม่ดีแน่นะครับ ก็ต้องใช้ น้ำธรรมชาติแหละครับ มันจะได้ปลาจะได้ปรับตัวได้เร็ว ถ้าใช้น้ำประปาก็คงจะปรับตัวลำบากนะครับ คงจะโตช้า นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เปิดน้ำใส่เข้าไปแล้ว ส่วนบ่อนี้ก็กำลังเปิดออกครับ เปิดออกได้ครึ่งโอ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปลาบ่อนี้จะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผม ครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วครับ ก็เห็นตัวปลาแล้วองค์ที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวองค์แรกเต็มก็จะได้มาใส่องค์ที่สองต่อไปครับ ตอนนี้องค์แรกก็เต็มแล้วล่ะครับ ก็จะได้เติมองค์ที่สองต่อไป ครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำเสร็จ ก็ให้อาหารเลยละครับ ดูดิครับ ขึ้นมาแย่งกันกินอย่างสนุกสนานอย่างดีเลย กินอาหารดีมากเลย หลังจากเปลี่ยนน้ำให้ละครับทุกคน นี่แหละสาเหตุที่จะต้องเปลี่ยนน้ำให้บ่อยๆละครับ กินอาหารดีมากเลยครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามลุงวีบ้านไร่ริมบึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกแล้วครับ ทุก 7 วันละเป็นอย่างน้อยละครับ เนี่ยดูสิกินอาหารอย่างดีเลย เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ